ได้แก่นำเกียรติคุณของท่านมาประกาศ
เวลา 17:41 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปเมรุชั่วคราววัดปรมัยยิกาวาสวรวิหารอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีในการพระราชทานเพลิงศพพระราชญาณมงคลเสน่ห์ ปภงฺกโรอดีตเจ้าอาวาสวัดปรมัยยิกาวาสและอดีตเจ้าคณะตำบลปากเกร็ดมรณภาพเมื่อวันที่ 21 มีนาคม 2564 สิริอายุ 70 ปี พรรษา 51 พระราชญาณมงคลมีนามเดิมว่าเสน่ห์แดงเฟื่อง เกิดเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2493 เมื่ออายุ 12 ปี บรรพชาที่วัดใหญ่สว่างอารมณ์ อายุครบ 20 ปี อุปสมบทที่วัดเสาธงทอง เป็นพระเถราจารย์เชื้อสายไทยรามัญ และพระนักพัฒนาที่พุทธศาสนิกชนเลื่อมใสศรัทธา ได้ทำนุบำรุงวัดให้งดงาม จัดระเบียบการปกครองให้พระภิกษุสามเณรทุกรูป ปฏิบัติตามพระธรรมวินัยและกฎของมหาเถรสมาคมอย่างเคร่งครัด ใช้ธรรมะสอนชาวบ้านให้ประกอบสัมมาชีพด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ขยันหมั่นเพียร ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างในการใช้ชีวิตอย่างสมถะและพอเพียง นอกจากนี้ยังเป็นผู้เอาใจใส่ศิลปวัฒนธรรมและงานประเพณีของชาวไทยเชื้อสายรามัญเสมอมาเจริญพระพุทธมนต์และแสดงพระธรรมเทศนาภาษารามัญถูกต้องตามอักขระวิธี